นิยายเรื่อง สองพรานพิทักษ์ไพรคาถาเลือดอมตะ เสียงกริ่งกระดิ่งสำริดที่ปลายมีดบินดังแผ่วเบา ตัดกับเสียงจักจันเรไรในยามพลบค่ำ ไอ้แสน พรานหนุ่มผู้มีวิชาอาคมสายคงกระพันและมหาอุด ยืนนิ่งราวรูปสลักข้างต้นตะเคียนคู่กับไอ้จันสหายสนิทผู้ช่ำชองคาถาสายเมตตาและล่อลวง ดวงตาของทั้งคู่จับจ้องไปที่กวางป่าตัวหนึ่ง ซึ่งมีขนสีทองอารามผิดธรรมชาติ ราวกับหลุดมาจากสวงสวรรค์ แสน กวางตัวนั้นมันแปลก ไอ้จันกระซิบเสียงแหบพร่า พลางเอามือลูบประคำเม็ดดำที่ห้อยคอ งามเกินกว่าสัตว์ป่าทั่วไป จะเป็นเทพารักษ์แปลงกายลงมาหรือไม่ ไอ้แสนผิวปากเบาๆ พลางร่ายคาถาในใจ สายตาคมกริบมองหาพิรุธ ช่างงามจนหน้าขนลุก นะโมตัสสะภะคะวะโต นะจังงัง โมจังงัง พุทธจังงัง ท่าจังงัง ยะจังงัง เขาลองเสกคาถาหัวใจจังงัง แต่กวางทองกลับสะบัดหางอย่างไม่สะทกสะท้าน แล้วเงยหน้ามองตรงมาที่พวกเขาด้วยดวงตาสีอำพันที่วาวโรจน์ ไม่ติด มันรู้ตัว หรือไม่ก็มันไม่ได้รับผลของอาคมสายเรา ไอ้แสนกล่าวอย่างตื่นตระหนก กวางอะไรกันแน่วะ กวางทองไม่รอช้า มันส่งเสียงร้องแหลมสูงราวเสียงเยาะเย้ย ก่อนจะหันหลังและทะยานเข้าสู่ป่าทึบในทันที ไปไม่ได้นะแสน ขืนตามมันไปในพงลึกยามนี้ อาจจะเจอกับผีโป่ง ผีป่า หรือไอ้พวกที่มันเฝ้าอาณาเขต ไอ้จันรีบคว้าแขนสหาย ไอ้แสนสลัดแขนออก ใบหน้าฉายแววมุ่งมั่น ไม่ กวางตัวนี้มันต้องมีอะไร กลิ่นอายของมันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดา แต่มันเป็นกลิ่นอายของพลังมืดที่เข้มข้น ข้าสัมผัสได้ เราต้องตามมันไป ไม่ใช่เพื่อล่า แต่เพื่อไขปริศนา จัน เอ็งท่องคาถามหาอุดไว้ เตรียมพร้อมรับมือทุกสิ่ง ไอ้จันจำใจพยักหน้า ก่อนจะนั่งลงอย่างรวดเร็วเพื่อบริกรรมคาถาป้องกัน นะอุด โมอุด พุทธอุด ทาอุด ยะอุด อุดทั้งห้า นิจจังอุด ขอให้ผิวหนังเป็นดุจเหล็กเพชร ป้องกันภัยจากคมเขี้ยวและอาวุธ สิ้นเสียงคาถาของไอ้จันทั้งสองก็พุ่งตัวตามรอยกวางทอง หายลับไปในเงามืดของป่าเถื่อนทมิฬ พวกเขาหารู้ไม่ว่าการตัดสินใจนี้คือการก้าวเข้าสู่สมรภูมิของไสยเวทกับปุโรหิตเฒ่า ครูบาเมฆผู้ซ่อนเร้น ซึ่งรอคอยเหยื่อเลือดบริสุทธิ์มานานนับศตวรรษ พวกแสนและจันตามรอยกวางทองมาจนถึงปากถ้ำขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์มีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมา แสงจันทร์สาดส่องกระทบกับแท่นหินด้านใน เผยให้เห็นรอยเลือดสีดำคล้ำจำนวนมาก รอยเลือดนี่มันเยอะผิดปกติ ไอ้จันสำรวจพื้นดินรอบปากถ้ำแต่ทำไมถึงไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลย ก็เพราะมันถูกล่อลวงเข้ามาอย่างง่ายดายนะสิ ไอ้แสนชี้ไปยังรอยเท้าเล็กๆที่เลือนราง นี่ไม่ใช่รอยเท้ากวาง นี่คือรอยเท้ามนุษย์ที่ถูกสวมอาคมอำพราง ทันใดนั้น กวางทองก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งที่กึ่งกลางถ้ำ มันยืนสองขาเหยียดตัวตรงขึ้น ร่างกายของมันบิดเปี้ยว ขนสีทองหลุดร่วง เผยให้เห็นผิวหนังเหี่ยวย่นคล้ายซากศพของชายชรา สวมชุดปุโรหิตขาดวิ่น ดวงตาสีอำพันเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ครูบาเมฆปุโรหิตเฒ่าเจ้าแห่งมนต์ดำ ปรากฏกายขึ้นแล้ว ฮือฮือเจ้าหนุ่มทั้งสอง ช่างเลือดลมบริสุทธิ์และอาคมกล้าแข็งยิ่งนัก เป็นของขวัญที่ป่าส่งมาให้ข้าต่ออายุไขอีกเป็นร้อยปี เสียงของปุโรหิตเฒ่า แหบโหยและเต็มไปด้วยอำนาจมืด แก แกคือปีศาจ ไอแสนคำราม แกหลอกล่อคนบริสุทธิ์มาสังเวย บริสุทธิ์หรือ ครูบาเมฆหัวเราะเยาะ เลือดคือกฎ อาคมคือพลัง ความเป็นอมตะคือพรที่ต้องแลกด้วยเลือด เขาชูมือที่เหี่ยวย่นขึ้น ทันใดนั้น เงาดำคล้ายค้างคาวนับร้อย ก็พุ่งออกมาจากแท่นหินที่เต็มไปด้วยคราบเลือด กูจะกินเลือด มึงจะกินเนื้อ อสัง วิสุ โลปุสะ ภุพะ จงเป็นอาหารของข้า แสนคาถาเพชรลีก ไอจันตะโกนลั่น เขารีบเสกอาคมพลางพุ่งเข้าประจันหน้ากับเงาดำ มะลายติ พินาศสายะ ไอจันเสกคาถาด้วยความรวดเร็ว กายของเขาเรืองแสงสีขาวนวล เงาปีศาจที่พุ่งมาชนเข้ากับแสงนั้น ต่างก็สลายหายไปในอากาศ ไอแสนเห็นท่าไม่ดี ก็รีบชักมีดบินสำริดที่ลงอาคมแล้วออกมาถือไว้ในมือ จันเปิดทางให้ข้า ข้าจะใช้มนต์เรียกฟ้าผ่า ปุโรหิตเฒ่าแค่นเสียงใส่ คิดจะสู้กับข้าผู้มีอายุขัยกว่าสามศตวรรษหรือ โง่เขลา ณสรนังกรังกรังกุรุกุรุ จงผูกพันธนาการพวกมันด้วยเถาวัลย์ปีศาจ เถาวัลย์หนามสีดำทะมึน ขนาดเท่าแขน พุ่งออกมาจากพื้นถ้ำอย่างรวดเร็ว ราวกับงูยักษ์หลายสิบเส้น เข้าพันธนาการร่างของสองพราน ฮึม พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด โอม ข้าขออำนาจพระรัตนตรัย คลายพันธนาการนี้ณบัดนี้ ไอแสนกัดฟันร่ายคาถาคลายพันธนาการ เถาวัลย์เริ่มมีควันขึ้นและคลายตัวออก แต่ยังไม่ทันหลุดพ้น แขนขาของพวกเขาก็ถูกรัดแน่นจนกระดูกลั่น ไอจันเห็นสหายลำบากจึงรีบใช้สุดยอดวิชาเมตตามหาเสน่ห์ของตน แปลงเป็นคาถาพัดโบก เมฆคาเอ๋ย เอหิมะมะ อิมังสุขโต นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ขอให้จิตใจของมันอ่อนลง ครูบาเมฆชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาสีแดงฉานวาววับ คาถาเมตตาน่ารำคาญ แต่พลังของมันช่างบริสุทธิ์ น่าเสียดายที่ต้องทำลาย อุกาลิ อุกาลิ นมัตตโสสวาหะ คาถามนต์ดำทำลายจิต จงเผาผลาญความดีงามในใจของมัน พลังงานสีดำพุ่งเข้าใส่ไอ้จันอย่างรวดเร็ว ไม่ ไอ้แสนตะโกนด้วยความตกใจ เขาจำต้องทิ้งมีดบินและยอมให้เถาวัลย์รัดแน่น เพื่อใช้มือที่ว่างอยู่ร่ายคาถาเกราะแก้วให้สหาย วิรุณหกะกุมพันธะ อุตโร เกราะแก้วเจ็ดชั้น ป้องกันภัยในพริบตา แสงสีขาวนวลห่อหุ้มร่างไอ้จันไว้ ทำให้มนต์ดำของปุโรหิตเฒ่าแผ่วลง ดีมากแสน ขอบใจ ไอ้จันรีบเร่งพลังคาถามหาอุดที่เขาท่องไว้ตั้งแต่แรก เกราะแก้วจะต้านไว้ได้ไม่นาน ต้องโจมตี ไอจันพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เขาท่องคาถาเรียกเพลิงพาลีอย่างต่อเนื่องจนใบหน้าแดงก่ำ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ โสทายะ เพลิงพาลีเอ๋ย จงเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายให้มอดไหม้ ไฟสีน้ำเงินอมเขียวลุกโชนขึ้นที่ปลายนิ้วของไอจันแล้วพุ่งเข้าใส่ครูบาเมฆอย่างรวดเร็ว ปุโรหิตเฒ่าไม่ทันตั้งตัว ถูกเพลิงเผาไหม้จนผิวหนังที่เหี่ยวย่นไหม้เกรียม อาก อาก ครูบาเมฆร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ไอ้หนุ่ม แกกล้าทำร้ายข้าที่เป็นอมตะหรือ นะโมพุทธายะ ทุสมณี จงดูดกลืนพลังงานชีวิตของพวกมันมาให้ข้า ปุโรหิตเฒ่าเหวี่ยงมือออกไปอย่างรวดเร็ว มีพลังงานคล้ายใยแมงมุมสีดำหลายเส้นพุ่งเข้าพันร่างไอ้จัน พลังงานนั้นเริ่มดูดซับความร้อนและพลังชีวิตของเขาอย่างรุนแรง จัน ไอ้แสนตะโกนลั่น เถาวัลย์ยังคงรัดร่างเขาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ไม่เป็นไรแสน คาถามหาอุดของข้ามันจะต้านทาน ไอ้จันพยายามเปล่งเสียงตอบ แต่เสียงของเขากลับเบาลงเรื่อยๆ ร่างกายของเขาเริ่มซีดเผือดลงอย่างเห็นได้ชัด หนีไปแสน เอาตัวรอด แล้วไปหาครูบาสุริยะ อาจารย์ของเรา บอกท่านว่าปุโรหิตเฒ่ามันกลับมาแล้ว ไม่ ข้าไม่ทิ้งเอ็ง เชื่อข้า ปะรายันติปุญญกัง คาถาผลักไส ไอจันใช้พลังเฮือกสุดท้าย พลังสีขาวระเบิดออกจากร่าง ผลักไอ้แสนและเถาวัลย์ให้หลุดจากกัน และผลักไอ้แสนกระเด็นไปจนถึงปากถ้ำ จัน ไอ้แสนมองดูสหายรักที่ถูกพลังมืดของปุโรหิตเข้าดูดกลืนจนหมดสิ้น ร่างกายของไอ้จันทรุดลงกับพื้นอย่างไร้ชีวิต ครูบาเมฆหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เลือดสีดำไหลจากมุมปากของมัน พละกำลังกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ร่างกายของมันดูหนุ่มขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย พลังชีวิตบริสุทธิ์ช่างหอมหวานนัก ตอนนี้ก็เหลือแค่เจ้าคนเดียวแล้ว ไอแสนน้ำตาไหลอาบแก้วด้วยความเจ็บปวดและแค้นใจ เขาเงื้อมีดบินในมือ ตั้งสติร่ายคาถาสุดท้ายที่อาจฆ่าตัวเองได้ นะโมพุทธายะ นะอุตรัง อุตรัง มหาวิทัง มนเรียกฟ้าผ่า ท้องฟ้าด้านนอกถ้ำที่มืดมิด พลันมีเมฆหมุนวนอย่างรวดเร็ว เสียงฟ้าร้องดังก้องกังวาน สายฟ้าสีน้ำเงินเข้ม พุ่งลงมาจากเบื้องบน ผ่านปล่องถ้ำขนาดเล็กที่อยู่ด้านบนอย่างรวดเร็ว ราวกับมีชีวิต พุ่งตรงเข้าใส่ปุโรหิตเฒ่าครูบาเมฆ เปรี้ยง พลังฟ้าผ่าประทะกับร่างของครูบาเมฆอย่างจัง แสงวาบเจิดจ้าจนปลาพล่า ปุโรหิตเฒ่ากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ร่างกายถูกเผาไหม้จนดำเป็นตอตะโก ควันสีดำผุยพุ่งออกจากร่างของมัน อ้า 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 มนต์สายฟ้า มนต์สายฟ้า แก แกต้องใช้ ครูบาเมฆพยายามร่ายมนต์โต้ตอบ แต่พลังอาคมของมันถูกฟ้าผ่าทำลายไปบางส่วน ไอแสนใช้ช่วงเวลานี้ในการรวบรวมพลังที่เหลืออยู่ทั้งหมด คว้ามีดบินสำริดที่เปื้อนเลือดของตัวเองและสหายไว้ในมือ แล้วหันหลังวิ่งสุดชีวิตออกจากถ้ำไปในความมืดมิด โดยมีเสียงสาปแช่งของปุโรหิตเฒ่าตามหลังมา ไอ้หนุ่ม ต่อให้เจ้าหนีไปจนสุดหล้า ข้าจะตามล่าเจ้า เลือดของเจ้าต้องเป็นของข้า อมตะเท่านั้นที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์นี้ นะโมพุทธายะ ข้าจะตามไปดูดกลืนชีวิตของเจ้า ไอแสนวิ่งไปไม่หยุดหย่อน หัวใจเต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้าจากการสูญเสีย ไอจันสหายรัก เขาหยุดพักเมื่อวิ่งมาถึงลำธาร ใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาและคราบเลือด เงยหน้ามองดวงดาวบนฟ้า และประนมมือขึ้นเหนือศีรษะ จัน มึงไม่ต้องห่วง ข้าจะทำตามสัญญา ข้าจะไปหาครูบาสุริยะ และข้าจะกลับมา ข้าขอสาบานด้วยชีวิต ข้าจะทำลายไอ้ปุโรหิตเฒ่าชั่วนั่นให้สิ้นซาก ข้าจะให้มึงตายตาหลับ ไอแสนเดินทางข้ามป่าข้ามเขาด้วยความยากลำบากนานนับสัปดาห์ ในที่สุดเขาก็มาถึงสำนักสงฆ์ที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาไกรลาด สถานที่ที่ครูบาสุริยะ อาจารย์ผู้มีอาคมสูงสุดในแผ่นดินจำพรรษาอยู่ ครูบาสุริยะเป็นพระชราผู้มีรอยยิ้มเมตตา แต่แววตาทรงพลังดุจดวงอาทิตย์ ท่านนั่งรอไอ้แสนอยู่แล้วในศาลา แสน ในที่สุดเจ้าก็มา ครูบาสุริยะกล่าวด้วยเสียงอันนุ่มนวล แต่แฝงไว้ด้วยความรู้แจ้ง ไอ้แสนทรุดตัวลงกราบด้วยความเคารพ และร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาย อาจารย์ จัน จันมันตายแล้วครับ มันถูกปุโรหิตเฒ่า ครูบาเมฆ ดูดเลือดจนตายไปต่อหน้าต่อตาผม ครูบาสุริยะหลับตาลงอย่างสนด ข้ารู้ พลังชีวิตที่บริสุทธิ์ของจันได้ดับไปแล้ว แต่มันได้ช่วยเหลือเจ้า และย้ำเตือนภารกิจสำคัญนี้ ภารกิจอะไรหรือครับอาจารย์ ครูบาสุริยะลืมตาขึ้น มองลูกศิษย์อย่างจริงจัง ครูบาเมฆ มันคืออดีตปุโรหิตของอาณาจักรโบราณ มันได้ครอบครองตำรามนต์ดำอมตะ ที่ต้องแลกด้วยการดูดเลือดมนุษย์ทุกๆร้อยปี เพื่อต่ออายุไขให้เป็นอมตะ ตราบใดที่มันยังอยู่ มันก็จะหาเหยื่อต่อไปไม่สิ้นสุด แล้วเราจะทำลายมันได้อย่างไรครับ มันเป็นอมตะนี่ครับ ไอแสนถามด้วยความสิ้นหวัง อมตะก็มีจุดอ่อน ครูบาสุริยะยื่นตำราใบลานเก่าคร่ำคล้าเล่มหนึ่งให้อีกแสน ในตำราเล่มนี้มีคาถามหาปราบมาร ซึ่งเป็นคาถาสูงสุดที่สามารถทำลายมนต์ดำอมตะได้ แต่ต้องใช้เลือดของผู้ร่ายเป็นสื่อในการปลุกเสก ไอแสนรับตำรามาด้วยมือที่สั่นเทา เลือดของผู้ร่าย หมายความว่า ใช่ เจ้าต้องใช้เลือดของเจ้าเองเป็นเครื่องบูชาพลัง คาถานี้ต้องใช้เวลาฝึกฝนและบริกรรมนานถึงเจ็ดราตรี ห้ามหลับ ห้ามพัก และห้ามออกนอกเขตอาคมที่ข้ากำหนด ครูบาสุริยะกล่าวอย่างหนักแน่น ไอแสนพยักหน้าอย่างไม่ลังเล เพื่อจันทร์และเพื่อความสงบของแผ่นดินนี้ ผมยอมแลกทุกอย่างครับ ครูบาสุริยะสร้างอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ให้ไอแสนในถ้ำแห่งหนึ่งบนเขา ท่านสั่งสอนการใช้คาถาชั้นสูงอย่างเข้มงวด จำไว้แสน คาถามหาปราบมารนี้ต้องร่ายด้วยจิตที่มั่นคงและแรงแค้นที่ถูกควบคุม นะโมพุทธายะ อสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมะพะทะ ทุสมณี นี่คือหัวใจคาถา จงรวมพลังพุทธคุณและธาตุทั้งสี่ให้เป็นหนึ่ง และเมื่อถึงเวลาเผชิญหน้า จงใช้มีดบินสำริดของเจ้าเป็นสื่อ มันคืออาวุธเดียวที่สามารถเจาะทะลุเกราะมนต์ดำของมันได้ เจ็ดวันเจ็ดคืน ไอแสนบริกรรมคาถาไม่หยุดหย่อน ร่างกายพายผอมลง แต่ดวงตาของเขากลับมีประกายแสงอาคมที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เขาฝึกการผสานคาถามหาปราบมารเขากับมนต์เรียกฟ้าผ่า เพื่อให้เกิดเป็นพลังทำลายล้างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ครบเจ็ดวัน ไอแสนลาอาจารย์ และมุ่งหน้ากลับสู่ป่าเถื่อนทมิฬด้วยใบหน้าเปื้อนรอยแผลเป็นจากความเศร้า และเพลิงอาคมที่เคยใช้ มีดบินสำริดในมือ เปล่งประกายสีเงินยวงวาววับ เขาเข้าไปในเขตป่าลึกอย่างไม่เกรงกลัว และตั้งใจใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อครูบาเมฆให้ออกมาจากที่ซ่อน ไอ้เมฆ แกออกมาเดี๋ยวนี้ ข้ารู้ว่าแกจับตาดูข้าอยู่ ไอ้แสนตะโกนก้องป่า ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัว เฮ้อเฮ้อเจ้าหนุ่ม กล้าหาญเกินตัวนัก ไม่คิดจะหนีไปอยู่สุขสบายหรือ กลับมาให้ข้าดูดเลือดทำไมกัน ข้ากลับมาเพื่อล้างแค้นให้สหาย และส่งแกไปสู่ขุมนรกที่แกคู่ควร ไอ้แสนกล่าวด้วยความเดือดดาล ออกมาสู้กันอย่างลูกผู้ชาย อย่าได้ใช้กลอุบายตื้นๆเลย ผู้ชาย เด็กน้อย ข้าอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของมนุษย์สโลกไปนานแล้ว สิ้นเสียง ครูบาเมฆก็ปรากฏตัวอยู่ด้านหลังไอ้แสนในทันที มันรวดเร็วราวกับปีศาจ แต่คราวนี้มันอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งกว่าเดิมมาก ผิวหนังของมันเรียบตึงขึ้น ราวกับหนุ่มวัยกลางคน ดวงตาสีแดงเข้มวาวโรด เจ้ามาเองก็ดี ข้าไม่ต้องเปลืองแรง ครูบาเมฆพุ่งเข้าใส่ไอ้แสนอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสกคาถาปัดป้องและโจมตีในคราวเดียวกัน ณพุทธังบังคับ มะธัมมังบังคับ อสังขังบังคับ จงหยุดนิ่ง ไอ้แสนรู้ทัน เขาหลับตาลง ตั้งจิตมั่น สั่งให้มีดบินสำริดลอยขึ้นเหนือศีรษะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะมะพะทะ ทุสะมณี เกราะเพชรพระพุทธเจ้า ป้องกันทุกอาคม พลังอาคมของครูบาเมฆพุ่งชนเข้ากับเกราะแก้วใสที่ห่อหุ้มร่างไอ้แสนไว้ จนเกิดเสียงดังสนั่น แต่ไม่สามารถทะลุทะลวงได้ เกราะนี้แกได้วิชามาจากสุริยะนั่นเอง ครูบาเมฆแค่นเสียง แต่เกราะก็มีวันแตก อหังสุขโต นะโมพุทธายะ คาถาดูดเลือดจากระยะไกล สายใยพลังงานสีดำหลายเส้น พุ่งเข้าพันเกราะแก้ว และเริ่มดูดพลังชีวิตจากไอ้แสนทันที ร่างกายของเขารู้สึกอ่อนแรงลงอย่างรวดเร็ว เลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากผิวหนังที่ถูกพลังดูด นี่แหละเวลาของข้า ไอ้แสนคำรามอย่างเจ็บปวด เขากัดฟันตั้งสมาธิทั้งหมดไปที่การร่ายคาถามหาปราบและมีดบินสำริดที่ลอยอยู่ นะโมพุทธายะ อสังวิสุโลปุสะภุพะ นะมะพะทะ ทุสะมณี ด้วยเลือดนี้ขอให้พระอาทิตย์ทรงพลังจงทำลายมนต์ดำทั้งปวง โอม ปราบมารา ปราบมารามหาปราบมาร ไอแสนใช้มีดบินกรีดที่ฝ่ามือตนเอง เลือดสีแดงสดพุ่งออกมาเป็นสาย พุ่งเข้าเคลือบมีดบินสำริดจนเปล่งประกายสีแดงฉาน มีดบินสำริดที่อาบด้วยเลือดของผู้ร่ายและคาถามหาปราบพุ่งเข้าใส่ครูบาเมฆราวกับดาวตกที่ควบคุมทิศทางได้ ปุโรหิตเฒ่าตกใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันพยายามร่ายคาถาป้องกันสูงสุด ไม่ อุกาลิ อุกาลิพินาศยะ เกราะมนต์ดำเจ็ดชั้น ป้องกัน ป้องกัน แต่มีดบินที่เต็มไปด้วยพลังพุทธคุณและเลือดบริสุทธิ์ไม่สนใจสิ่งใด มันพุ่งเข้าปะทะเกราะมนต์ดำเจ็ดชั้น จนแตกละเอียดไปทีละชั้น ราวกับแก้วที่ถูกทุบ ชึก มีดบินสำริดพุ่งทะลุทะลวงเข้ากลางอกของครูบาเมฆอย่างแม่นยำ เลือดสีดำพุ่งกระจายออกมาจากบาดแผล อ้า อ้า เป็นไปไม่ได้ ข้าเป็นอมตะ ปุโรหิตเฒ่ากรีดร้อง ร่างกายของมันเริ่มสลายตัวเป็นผุยผงอย่างรวดเร็ว ไอแสนไม่รอช้า พลันร่ายคาถาสุดท้ายเพื่อผนึกวิญญาณชั่วร้าย โอม พุทธังบังเกิด ธัมมังบังเกิด สังฆังบังเกิด ฟ้าผ่ามาร วิญญาณปีศาจจงถูกจองจำตลอดกาลนาน สาธุ ทันใดนั้น สายฟ้าสีเงินยวงก็ฟาดลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง พุ่งเข้าใส่ร่างของครูบาเมฆที่กำลังสลายตัว จนกลายเป็นเพียงธุลีดินและควันสีดำจางหายไปในอากาศ ไอแสนทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความอ่อนล้า เขาหลับตานิ่ง น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่น้ำตานี้คือความโล่งใจ เขานั่งอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางความเงียบงันของป่าเถื่อนทมิฬ ร่างกายของเขาบอบช้ำ แต่จิตวิญญาณของเขาได้รับการปลดปล่อย จัน มึงตายตาหลับแล้วนะ เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง ก่อนจะพยุงร่างที่บอบช้ำลุกขึ้นจากพื้นดิน มุ่งหน้ากลับสู่โลกภายนอกเพียงลำพัง โดยมีมีดบินสำริดเพียงเล่มเดียวที่เต็มไปด้วยรอยเลือด เป็นเครื่องเตือนใจถึงการต่อสู้อันแสนสาหัสและการจากไปของผู้เป็นสหายรักของเขา จบบริบูรณ์ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม